รางวัลออสการ์สาขาออกแบบ stunt ยอดเยี่ยมจะเป็นของใครไปไม่ได้ นอกจากทอมครูซเท่านั้น ติดอยู่แค่ว่ามันเริ่มมีผลกับหนังที่เข้าฉายในปี 2027 เป็นต้นไป เพราะถ้าเริ่มปีนี้ พี่ทอมแกได้ไปแน่นอน อย่างไม่มีข้อกังขา รีวิว1นาที Mission Impossible The Final Reckoning ภาคสุดท้ายของแฟรนไชส์สายลับกู้โลกที่เรียกว่าปิดตำนานได้อย่างสมเกียรติ โดยที่เรื่องราวจะสานต่อจากภาคที่แล้ว เมื่ออีธานฮันจะต้องนำกุญแจไปเผด็จศึกเจ้า Entity AI สุดอัจฉริยะที่หมายจะยึดครองโลก โดยต้องบอกก่อนว่าใครที่คาดหวังฉากบู๊มันๆตลอด 3 ชั่วโมง เรื่องนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์เพราะภาคนี้คือการขมวดรวมเรื่องราวของทั้ง 8 ภาคให้อยู่ในบทสรุปเดียว ดังนั้นมันจึงต้องใช้เวลาในการปูเรื่องราวให้เข้มข้นและ set up ภารกิจให้เราเห็นว่าเป็นไปไม่ได้ และด้วยไฮไลท์เด็ดของหนังก็หนีไม่พ้น 2 ฉากเสี่ยงตุยสุดระทึกที่บอกเลยว่าทั้งลุ้นจิกเบาะจนหายใจไม่ทั่วท้องและกดดันโคตรๆเลยกับฉากดำดิ่งใต้ทะเลลึกเพื่อลงไปยังเรือดำน้ำที่สาบสูญและฉากผาดโผนบนเครื่องบินที่กำลังหมุนควงกลางเวหา คือนอกจากสถานการณ์ตรงหน้ามันจะทำออกมาลุ้นมากๆแล้วเบื้องหลังพอเรารู้ว่าทอมครูซเขาเล่นเองจริงๆมันเลยยิ่งทำให้เรารู้สึกสมจริงขึ้นไปอีกมันเลยไม่ใช่แค่การดูหนังเพื่อความบันเทิงแต่เหมือนเราได้รับประสบการณ์ที่เหนือจริงไปด้วยที่ใช้คำว่าน่าทึ่งก็ยังน้อยไปเลยอยากให้ทุกคนได้สัมผัสกับสุดยอดประสบการณ์นี้ครั้งแรกกันในโรงนะรับรองว่าเต็มอิ่มแน่นอนแถมดูหนังจบแล้วคุณจะมองเห็นและตั้งคำถามกับชีวิตมากขึ้นด้วยหนังเข้าฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์ใครที่ลืมเนื้อหาภาคก่อนๆไปแล้วจะบอกว่าไม่ต้องไปหาดูสรุปที่ไหนหรอกเพราะหนังมีสรุปให้เป็นฉากๆเลยคนที่ไม่เคยดูมาก่อนก็สามารถเข้าใจถึงความยิ่งใหญ่ของแฟรนไชส์นี้ตลอด 30 ปีได้